ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนเจาะแทนกรีดได้น้ำยางเพิ่มสองเท่าที่สวนยางพาราอำเภอสว่างอารมณ์อุทัยธานีนะ <laughs> จะบอกให้
ยางก้าวหน้าต้องมาดูที่
อุทัยธานี
ฝากหัวใจพี่ไว้ที่อุทัย
อยากดูยางก้าวหน้าต้องมาดูที่
สวนยางตั้งพิทักษ์อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี
การเจาะเปลือกยางพาราด้วยเข็มแล้วอัดแก๊สเอทิลีนเข้าไปเป็นทั้งงานวิจัยของไทยและมาเลเซียทำแล้วสำเร็จผลซึ่งแปลงยางพาราของเกษตรกรที่อำเภอสว่างอารมณ์ได้นำมาทำได้ผลดีได้น้ำยางเพิ่มถึงสองเท่า
ผลผลิตมันเพิ่มอย่างน้อยสองเท่ากรีดหนึ่งวันหรือเจาะหนึ่งวันเนี่ยพักไปสองวันลดระยะเวลายางพารานำเข้าหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าปีเรายังปล่อยให้ชาวบ้านเก็บเกี่ยวอยู่แบบนี้ผมก็เลยเอาสิ่งเหล่านี้มาประยุกต์ใช้
รองผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยเดินทางไปเยี่ยมชื่นชม
สิ่งนี้มีการวิจัยในประเทศมาเลเซียมาก่อนปัญหาขาดแคลนแรงงานผลผลิตไม่พอผมได้มีโอกาสไปดูงานที่ประเทศมาเลเซียเทคโนโลยีนวัตกรรมที่จะใช้ในสวนยางจะต้องผ่านการรับรองศึกษาวิจัยเจาะแล้วมีผลต่อเนื้อไม้ไหมคุณภาพเป็นไงโมดูลัสความเค้นอะไรต่ออะไรพบว่าผ่านมาตรฐานหมด
ขณะที่วันนี้สวนยางพาราที่นี่มีการขุดบ่อน้ำแล้ววางท่อนำน้ำมารดต้นยางด้วยระบบโซลาร์เซลล์
เราต้องการน้ำยาง
เราต้องให้น้ำด้วย
เราต้องให้น้ำด้วย
ยางพาราของประเทศไทย
Never die
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าร้อยปีของยางพาราไทยต้องทำอะไรให้ใหม่กว่าเก่าจึงจะถือว่าพัฒนาขึ้นขอรับ
ยางพาราในประเทศไทย
ต้องยืนยาวมั่นคงยั่งยืน
มามามาพี่น้องพวกข้ามารวมตัวกันโอะยางบ้านฉันราคามันตกต่ำเหลือใจแต่เราต้องสู้เสริมส่งอาชีพใหม่ๆเกิดเป็นคนไทยไม่กลัวอะไรรู้กันรู้กันดำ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 
ข่าวดีๆกับพี่คำรณชาวสวนยางต้องกล้าที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อสิ่งใหม่ๆเหมือนสวนยางที่อุทัยธานีนะ <laughs> จะบอกให้
เกิดเป็นคนไทยไม่กลัวอะไรรู้กันรู้กันดำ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 